สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนพารวยนะคะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แอดก็พามาตามเลขของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ในช่วงกลางโค้งค่ะ แว่วๆได้ยินมาบอกว่าอ่าตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันค่ะ
สวัสดีครับ คุณยายนางสวัสดีคร
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ับ โอ้มือนี่คือคือได้มองดังดีแถมมือนี่
เอาก็สิได้มานั่งพี่อีกตัวว่าสิว่าสิซื้ออีกตัวหนึ่งอยู่ดิ
โอ้ยซื้อมาเนี่ยให้มีหมองนอนเว้นเนี่ยบาทนี่
อืมยายนั่นแฮงว่าเอาอ้วยหน้าไปพี่แน่อ้วยไปพุ่นพ่อแต่ห้องน้ำมาสั่นแล้วว่า
บรรยากาศ บรรยากาศดีดีครับคุณยายหมองนี่
แมนแมนแมน
เบิ่งแล้วคือเป็นแต่ถือเลขแถวหมองนี่ฮะ
เอาสิบ่ถืออยู่ล่างบนงวดนี่
โอ้หนานอนแท้ๆหนานอนแท้ๆฟังทางหลังคุณก็มีเปกลางไว้เนาะครับ
อืม
ถ้าคิดง่วงๆมานี่ว่ามานอนเล่นอยู่บ้านคุณยายนั่งนี่คือสิหลับดีร่มวีวี
ปีนี้อันเดียว ปีนี้นะอัน
ฮะ
อันฝนขาดแต่หัวปีบักม่วงเฮาสิเลิกโลกบ่ฮู้
บักม่วงบ่
เออ
เอา
ปีวังแล้วโลกโพดโลกเดียใช่ที่เนาะ
อื
ปีนี้สิโลกบ่บุ
ม
เดี๋ยวก็เนี่ย
ลกอยู่ดอกคุณยายนั่ง
อืม
มันก็สิดกอยู่ดอกบักม่วงนะ
มันบ่มีฝนว่ะ
นี่มีมะม่วงป่าไหมคะ
บ่บ่
มะม่วงลูกเล็กๆในนา
ไม่มี
อืม
อืม
ถึงแม้จะไม่ดกก็ไม่เป็นไรครับ
ให้ปิด
อยากกินพันธุ์ใดอยู่ตลาดคุณยาย
อืมบ่ล่ะบ่บ่กินยัง
เยอะแยะไปหมดเลย <laughs> มีทุกฤดูกาล
ว่าซื้อกินของเจ้าของก็ยังว่าเนาะ
ครับ เอาบาทนี้ก็มาพูดคุยกันในแนวทางของตัวเลขคุณยายนางนี่บาทนี้อันนี้เป็นตอนอ่าเป็นช่วงกลางกลางโค้งที่บาทนี้ครับคุณยายนาง
แม่นเกียบข่อยว่ากลางเกาะ
กลางก็ <laughs> งวดอ่าบ่แมนรอบที่ผ่านมา
จ้า
เขามาหาคุณยายนาง เดี๋ยวขออนุญาตถามในส่วนของฝันก่อนเด้อ
หือ
คุณยายนางฝันว่ามีผียายแก่มาจดจดจ้องจ้องด้อมด้อมมองมอง
จ้า จ้า
เพิ่นมาอีกบ่ครับ
บ่ฮอดบ่มามิดอันมื้อเช้าแม่ก็หยาดน้ำ
บ่
อืมเฮ็ดน่ะแนวอยู่แนวกินให้เพิ่นแล้วก็หยาดน้ำแต่มื้อนั้นจากมื้อนั้นมาก็บ่เห็นอีกจักเทื่อ
อื ม กะบ่เห็นอีกจักเทื่อ
เออ ก็ยังว่าแม่ว่าคือสิแม่นไอ้พันธุ์น่ะที่เป็นผู้เว้า
อืม
ไอ้พันธุ์ว่าสิพาเฮ็ด กกอันนี้ว่าซั่นเนาะ
อืมเพิ่นมา
ยายว่าซั่นสิพาเฮ็ดกกคอยนี่ดอกบาดว่าซั่นนะว่าภูมิกกคอยว่าซั่น
อืม <laughs>
บ่บ่ซั่นดอกแม่บ่เฮ็ดดอกว่าซั่น
เพิ่นมาขอ
เพิ่นมาขอส่วนบุญซื่อน่ะนาย
ส่วนบุญเฮาบ่จักเนาะคุณยายเนาะเพราะว่าตอนนี้ครับ
แม่น
คุณยายนางก็กำลังเร่งสร้างบุญสร้างบารมีสร้างสถานปฏิบัติธรรม
แม่น แม่น
นะครับ จะอ่าที่เคยทายลงให้เบิ่งนั่นแหละครับ ตอนนี้รถเพิ่นหนีมาแล้ว
เอาก็หนีนั่นตัวเนาะเพิ่นก็ไปเฮ็ดทางอื่นก่อนบัดนี้เฮาให้เงินเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิมาเฮ็ดเพิ่ม
อืม ครับอืมเดี๋ยวเพิ่นก็สิอวยขึ้นมา
อันนี้แม่ว่า แม่นเพิ่นสิอวยขึ้นมาอยู่
ครับ
เพิ่นว่าให้จ่ายส่วนนั้นหมดจนเนาะแม่จั่งค่อยเฮ็ดใหม่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ครับ
แม่ก็ให้เพิ่นไปสามหมื่น
ครับ
ค่าน้ำมัน
อืม
อันนี้ก็ได้ว่าเออลองเบิ่งอีกจักนี่ก่อนว่าซั่นเอ้าแม่สนใจอยู่ที่นายอันคุณไอ้อันนั้นแหม่คุณนายผู้กองน่ะเพิ่นคือบ่โทรมาหาแม่หึผู้เพิ่นถูกหลายๆผู้เพิ่นใช้เลขวิ่งน่ะแหม
โอ้
ผู้ผู้อยู่กรุงเทพน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่นก็อาจสิมีกิจธุระหรือว่าติดขัดของเพิ่นอยู่คือกันคิดว่า
หั้นล่ะแม่ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ครับถ้าเกิดว่า เพิ่นสะดวกแล้ว เพิ่นสิติดต่อมาโลดดอก
ก็ซั่นตั่วก็สิว่าซั่นตั่วแต่ยายเย็นจิตก็ว่าสิมาวันที่สิบสองยายเย็นจิตเพิ่นก็สิมาวันที่สิบสองมาหาเรา
ครับ เนาะ เออ แต่ว่าปูเพิ่นมาอีกบ่ปู
บ่บ่บ่ทันมาหลังหลังที่อั่นกฐินแล้วเลาก็สิมาบัดนี้นะ
อ๋อเพิ่นสิมาอีกหลังกัน
เออสิมาหลังกฐินแล้ว เพราะว่าเลาสิมาจำอยู่นี่เลยนะ
เนี่ย
เออ
บุญกฐินก็หมดเขตมื้อนี้เด้ล่ะครับคุณยาย
บ่แม่นมื้อนี้บ่
มื้อนี้มื้อเพ่งเลยดิมื้อนี้วันเพ็ญเดือน 12เลยดิ
โอ้แม่นน่ะเนาะ เออแม่นแม่นแม่น
มื้อนี้มื้อสุดท้ายดิที่สิเฮ็ดบุญกฐินนะ
แม่นจัก
ถ้าเกิดผ่านวันเพ็ญเดือน12ไปแล้วคือ
เออ
หมดเขต
แม่นแม่นหมดเขต
บุญทำบุญกฐินแล้วครับ
หมดเขต
หลังจากนี้ไปก็สิมีแต่ผ้าป่าอย่างเดียวดิบัดนี้
แม่นเพิ่นสิบ่รอรับดอกติผ้าป่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิมาอยู่เป็นปกติละติบาดนี้เพิ่นว่าน่ะ
ครับ เอาอันนั้นก็ในส่วนของสถานปฏิบัติธรรมที่คุณยายนางกำลังสิเฮ็ดอยู่ครับกำลังกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะครับบาดนี้เข้ามาในส่วน
แม่น อือตัวเลขบาดนี้
ตัวเลขคำนวณบาทนี้
อืม
นะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านะครับ คุณยายนางกะมีเปลี่ยนตัวเลขจากต่องวดทั้งชุดเปลี่ยนหมดเลย รอบนี้มีเปลี่ยนแปลงอีกบ่ครับคุณยายครับ
บ่
บ่มีเปลี่ยนเลยแมันบ่ครับ
บ่มีเปลี่ยนบ่มีเพิ่ม
ไม่มีเปลี่ยนไม่มีเพิ่ม
อืม
สูตรนี่ก็ให้ว่าทุกอ่าสามสิบกว่าสูตรนี่ให้ว่าคำนวณออกมาหมดแล้ว
แม่น
เลขเด่นก็ได้มาครบ
เด่นก็ได้รองก็ได้ละบาดนี้
เอาเอาลองเบิ่งจักหน่อยปึ๊บ
ดีใจ ดีใจช่วงนี้มานี่จักเป็นจั่งใด
สิถือเลข
ตั่ว
<laughs> แม่นบ่ครับ
ถูกแหน่แหม
คุณยายว่าช่วงนี้ดีใจอยู่แบบเอ้ยอิ่มอกอิ่มใจดีใจฮึบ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 คือจังสิเอ้ยคือจัง
รางวัลที่หนึ่งแหน่แหม แม่น
FC สิถือเลข
อืม
นำคุณยายนี่ล่ะคุณยายว่า
แม่น แต่ว่าแม่ก็ให้ลูกซื้อให้สี่ใบสามใบสี่ใบนี่นาย
อ๋อ ตัวไหนล่ะครับ คุณยาย
ตัวนี้ล่ะตัววงกลมไว้นี่
ตัววงกลมไว้นี่บ่
อืม
ตัวขีด
อืม
อืม
ตัวขีดล้านใต้นั่น
ครับอ่าตัวเลขคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับงวดวันที่
เอา
16 พฤศจิกายน 2565 บนเด่น 7 รอง 4 นะครับ อ่าส่วนล่างนี่เด่นเก้าร่องสามในส่วนเลขวิ่งคุณยายฟันตัวใดก่อนที่มาว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ครับตัวใดก่อนครับ
เจ็ดตัวเดิม
เจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์
อืมล่างกับสาม
หึ
ล่างนี่กับสามนี่
ล่างสามมาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
แน่
ว่าถือทั้งล่างทั้งบนยังว่า
บ่ เนี่ยบัดนี้ล่างสามบัดนี้สามคือไปอยู่เป็นตัวร่องบัดนี้
เอาเป็นตัวร่องเฮากับประกบกันแล้ว มันไม่มาพี่เดี๋ยวนี้นาย
โอ้ โอ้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 
มันมาเป็นเลขตัวร่อง
เอา อ่า
เอาตัวเดียวโลดเอาเม็ดเดียว
ฟังดีๆเด้อครับเด้อคุณยายนั่ง อ่าที่แอดถามว่าคุณยายตัวใดที่ว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์คุณยายบอกเจ็ดคือบนส่วนล่างนี่คือสาม
แมน แมน
ที่ว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
เออ
แล้วเก้าสิไปอยุไสบาทนี้เอา
เอาเก้าจักสิมาบ่มา
เนี่ย
อืม
เก้านี่
เก้าซี่น่ะนี่เก้าซี่นี่จักสิมาเอา
คือว่องแดงจึ้งครึ่งบัดนี้
เออ
เดี๋ยว
ว่องแดงจึงกึงอยู่ว่านี่เฮ้ยสิมาตัวนี้ก็บ่มี
สูตรยายนาง
ผมเราไปว่าเปลี่ยนเลยวันนี้คือว่ารัดไว้แต่
เอาอีหลีตัว อีหลีตัวแม่คือคือกัน
อ๋อผมเข้าใจผิดตัวนี้ ผมคิดว่าสามนี่ ตัวบ่วงนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์นึกว่าเก้าสิมาสามล้านเปอร์เซ็นต์มาแม่นตัวนี้
อืมบ่วันนี้
บ่อ๋อ
จักสิมาบ่มาโก้งกลมแดงจริงคือ
เอาเอา
เออเก้าจักสิมาบ่มาหั่นนี่
โตมาล้านเปอร์เซ็นต์ไปร้อยองลองอยู่ข้างหลัง
อืม
เอา
เป็นตัวรองติ
ฟัง ฟังชัดๆเด้อครับผม ล่างเนี่ย เด่นเก้ารองสามสามมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม แต่ว่าเก้านี่จักสิมาบ่มาครับ แต่ว่าวงไปแล้ว
วงไว้แล้วดิจักสิมาบ่มาเก่า
ครับ อะแต่ว่ายังไงก็ไม่ต้องแปลกใจครับผมเพราะว่านี่แหละครับ
สไตล์ยายนาง
แนวทางสไตล์คุณยายนาง
อืม อืม
เนาะ
เห็นบ่งวดอันนั้นมันเข้าสี่ตัวพุ่นติเทิงล่างเทิงบนเนาะอย่างละสอง
ครับ จับตัวเด่นแต่ว่าไปเน้นตัวรองนะครับ
เออเออ
จับตัวเด่น เน้นตัวรองครับผม <laughs> อ่าในส่วนเลขสามตัวบนของคุณยายนางจับให้มีห้าเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่นะครับ เน้นไปที่ห้าเจ็ดสี่นะครับ ส่วนเลขสองตัวบนคุณยายนางจับเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกเน้นไปที่เจ็ดสี่ครับผม ส่วนล่างเด่นเก่าร่องสามสามมาล้านเปอร์เซ็นต์ส่วนเก้านี้ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับอะจับคู่นะครับ
ย่านขาดย่านหันหัวนั่นนะ
จับคู่ครับ
ย่านหันหัวเป็นหกติ
เก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับ เน้นไปที่เก้าสี่หืมสามมาล้านเปอร์เซ็นต์เน้นไปที่เก้าสี่อ่าสับขาหลอกครับพ่อพี่น้องครับ
อืม
นี่คือสูตรสับขาหลอกครับผม เอา <laughs> กันหกสามนะครับ เด้อ เอ้า นี่คุณยาย
อืม
หกสาม
อืมก็หันตัวแม่ว่าอย่ามันหันหัวกลับย่านมันบ่มากเก้ายังว่า
เพราะว่าได้ยินอ่าคุณยายนั่งบอกไว้ว่าเก้าสามดับดีครับ
บ่แม่นเก้าเอสามเก้า
ฮะ โอ้สามเก้าดับอืม
สามเก้าครับ
มันอาจจะมาเป็นหกสามสามหกจังซี่
จ้าจ้าวางสั่นล่ะ
ยอดผ้าป่าด้วยครับ เด้อ เห็นเลขตัวนี้แล้ว ยอดผ้าป่า
อืม
วัด
อืม
สุริยาเย็น
อืม
นะครับ วัดอาจารย์ไข่ครับหนึ่งหกสาม
ยาย
ยอดผ้าป่าหนึ่งหกสาม
อื
ยอดผ้าป่าวัดอาจารย์ไข่ครับผม
ม เออเออเออ
หนึ่งหกสามมาตรงกับเลขตัวกันคุณยายนางครับผม
ช่วงมันน่ะ มาเพราะว่าเก้านี่ โอ้ยจักสิมาบ่มาเขาเจ้ากันยิ่งเก้าเถอะดิมา มานี่นะมันมาเป็นตัวรับจังจังเขาเว้าจังเนี่ยพอย่าเว้าเนาะมันมาเป็นตัวรับ
ให้เว้าน้ำแน่เรื่องยอดพระป่า
ครับ
ยอดพระป่าวัดป่า
วัดสุริยาเย็น
ไม่ใช่
อีกที่หนึ่ง
ยอดยอดนู้นของพระอาจารย์นู้นน่ะ
โอ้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  อาจารย์ไหนครับ
อาจารย์วัดป่า
อาจารย์เนนน้อย
อ๋อ
มหัศจรรย์
วัดน้อยมหัศจรรย์อาจารย์วัดป่า
อืม
อ่ายอดเท่าไหร่ครับ
ยอดเจ็ดสี่ศูนย์
ยาย <laughs> มันเป็นหยังคือมาตรงของคน
ยอดเจ็ดสี่ศูนย์ของคุณยายศูนย์เจ็ดสี่นั่นดิ
เออ
นั่นล
นั่นเด้
พอวออยู่หันดิ
ะอืม
อืมจังว่าแนมอยู่
เอาบาทนี่เอา
เอาจังไรคือมาจังสัน
ตรงกันเป๊ะ อืม
เอา
อืมข่อยฮอดบ่ได้ซื้ออันลอตเตอรี่ที่นี่
ยอดกระถินสนอกลืม
เออเออ
ศูนย์
ไปยอดกระถิน
ยอดกระถิน
โอ้ย ยอดกระถิน
กฐิน
อืม
ยอดกระถินด้วยครับ
แล้วก็ เงินปากนาค
อืม
ที่ต่อไอ้ยังก็ได้
เนี่ย ยังบ่ถาม
ต่อลิ้นพญานาคนะติดที่ลิ้นพญานาคก็ลงท้ายด้วยสี่ศูนย์เหมือนกัน
อืม เออ โอ
อืม
สี่ห้าศูนย์เหมือนเดิม
้
อ๋อ มาเข่าศูนย์เจ็ดสี่ของคุณยายมันวะ
นั่นแหละมาเข้าตัวเดียวกัน
อืม อืม
อืม
นี่ล่ะเฮาก็เจ็บ
กระถินเนาะยอดกระถินเนาะ
เฮาก็เจ็บตกไว้จั่งซี้ล่ะเนาะบาดนี้ก็เออ
ก็เลย
ครับ อันนี้คือเว้า
หางวดนั้นบ่มามางวดนี้
เว้าสู่ฟัง
เราสู้
จ้า
นะครับเว้าสู่
ฟัง
FC ฟังครับผมส่วนสิมักบ่มักถ้าไปสกิดแบบโอ้ตึ๊บตึ๊บจังสีครับ
อืม
ถ้าได้ยินแล้วตึ๊บจังสีมันกะสิลองจับไปเบิ่งครับสำหรับท่านที่ตึบเพราะว่า
ตึบไว้ติ
เวลาที่เฮาสิได้โชคได้ไส้นี่ บุญวาสนาพาไปโลดครับผม
อืม
เห็นเลขตัวใดสิเข้านี่ตึ๊บทันทีโลดเป็นจังสั่นดินะเอาบานนี้กาสำหรับตัวเลขของคุณยายนางก็ถือว่าชัดเจนแล้วครับผมจังใดก็ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะตัวเลขเน้นเก้าซี่นี่คือคุณยายนางเพิ่นฝันเห็นผียายแก่ครับผม
มันเห็นแม่ตู้
ครับผียายแก่ที่มาหาคุณยายนั่นล่ะ
ผียายแก่อืม
เพิ่นก็มาจำดอมมองๆอยู่
อืม เอาเจ้าสิว่าจั่งใดตอนที่ครูเทพมาอยู่นำแม่น่ะ
ครับ
มาให้ครูเทพเห็นอีหลีนี่เจอลงเงียวลงนั่นบ่ได้
อ
ผู้เขตบ้านเฮานี่บ่
ื
บ่
ม
อืมครูพรเทพแหม
อ๋อคุณยายนี่เอ่อคุณคุณอ่ายายแก่ยายเฒ่านี่บ่
เออมาเทิงพ่อเทิงแม่
เพิ่นมา อื ม
ย้านว่าหามาต้มลูกต้มเต้าแล้วบ่เนาะโอ๊ยเฒ่าแล้วล่ะแม่เอ้ย
อืม
เขาบ่มาต้ม บ่มีแนวให้ต้มดอกแม่ว่า
เอาเอา กะ ลองพิจารณาครับผมกาสำหรับคลิปนี้แนวทางตัวเลขของคุณยายนางบ่เปลี่ยนแปลงจากคลิปก่อนหน้านะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากคลิปก่อนหน้า ยังเน้นอยู่ที่เดิมและฟังชัดๆนะครับ บนเด่น 7 มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าคุณยายนางได้มั่นใจ ตัวใดลักษณะจังซี่เนี่ยป้าปกติบ่เคยผ่านนะครับบ่เคยผ่านดิเลขเด่นเลขเลขวิ่งคุณยายนางก็ยังไม่หลุดนานมาก ๆนะครับ ในส่วนวิ่งบนนะครับ เด้อเอาคุณยายบาดนี้ช่วง อ่า จากนี้ไปนี่สิมีการคิดคำนวณอีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับ
บ่บ่มีเท่านี้ปล่อยส่ำนี้ล่ะ
บ่คิดอีกแล้วเนาะ
บ่บ่คิดอีกแล้ว
อืมมันเหมือน
สิเป็นโค้งสุดท้ายหรือว่าพวกลูกเต้าสิมาเยี่ยมมายามก็บ่เป็นหยัง
ครับ ครับก็ยังสิเป็นตัวนี้คือเก่า
แม่นยังสิเป็นตัวนี้คือเก่า
อ้อแล้วที่บอกว่าหลังจากปล่อยเลขชุดนี้ออกไปแล้วรู้สึกว่าดีใจหุ่มๆๆๆมีความสุข
อืม แม่นแม่น แม่น แม่นมีความสุขดีใจ แต่ว่าแม่ก็ซื้อไว้หลายใบอยู่ลอตเตอรี่
อืม ลอตเตอรี่ได้หลายไปแล้วแม่นบ่
อืมแม่นให้ลูกชายซื้ออยู่เพชรบุรี
อื ม
โทรไปบอกเขา
เอา บาดนี้ก็
โทรไปบอกเขาว่า
คุณยายคุณยายเน้น74นั่นเนาะ
อืม
ตัวเน้นนั่นล่ะ
ซื้อที่ด้วยสองตัว
ครับ บาดนี้ครับ คุณยายนาง ตัวเลขก็ได้แล้วบาดนี้บัดนี้ก็สิเมื่อนี่จากแล้วครับ
จ้า
เอาอย่างไรก็ขอบคุณคุณยายนางหลาย ๆ ครับที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขฝากตอน
เออจ้าจ้าจ้า
FC ครับผมขอบคุณคร
คั่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า ลำลำด้วยด้วยเด้อเงินไหลน่องทองไหลมา
ครับผม.